พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่เจ็ดสิบห้ามรรคมีองค์แปดตอนที่หก
นี่ศิลา เจ้าแสนแสบก็พูดจาดีขึ้นตั้งเยอะแล้วนะ หลังจากข้าพาไปฝึกนิสัยมา
จริงเหรอ เจ้าทำยังไงเนี่ยเจ้าปัน
ข้าก็เล่าเรื่องของส้มซ่าให้ฟังนะสิ ว่าส้มซ่าเคยเป็นเหมือนแสนแสบเปียบ ทั้งชอบโกหก กุเรื่องไม่จริงใส่ร้ายคนอื่น พูดส่อเสียดให้คนทะเลาะกัน พูดว่าคนอื่นด้วยคำหยาบคาย แล้วก็พูดเพ้อเจ้อไร้สาระจนเพื่อนรำคาญ แต่ส้มซ่าก็ยังกลับตัวใหม่ กลายเป็นคนพูดดีได้ เพราะส้มซ่าเห็นแล้วว่า การพูดไม่ดีทำให้ไม่มีใครรัก ไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครอยากคบหาด้วย แต่การพูดความจริง พูดเพราะ พูดให้คนรักกัน พูดแต่สิ่งที่มีสาระและสร้างสรรค์ต่างหากล่ะที่จะทำให้คนอยากเป็นเพื่อนด้วย
แล้วเจ้าก็เชื่อที่เจ้าปันพูดเลยงั้นเหรอ
จริงๆแล้วข้าก็เริ่มคิดทบทวนตั้งแต่ตอนที่สุดแสบติดอยู่ในถังไม้แล้วล่ะไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ข้าพูดเลยทั้งๆที่ข้าพูดความจริงเพราะการโกหกเป็นประจำของข้าทำให้ข้ากลายเป็นคนไม่น่าเชื่อถือไปแล้วไปที่ไหนคนก็เกลียดคิดว่าจะมาหลอกลวงตลอด ข้าไม่อยากโดนเกลียดข้าอยากมีเพื่อนมีคนรักข้ามากกว่าข้าเลยสัญญากับตัวเองว่าจะปรับปรุงตัวจะไม่โกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้ออีกแล้ว
พอแสนแสบคิดได้ การ์ดกระต่ายก็ปรากฏขึ้นสองใบ ใบหนึ่งมีผ้าผ้าปิดปากลอยออกมาจากการ์ดด้วย
โอ้โห
นั่นคือผ้าปิดวาจา จะปรากฏขึ้นเมื่อเจ้ามีสัมมาวาจา คือการงดเว้นจากการพูดโกหก งดเว้นจากการพูดส่อเสียด งดเว้นจากการพูดคำหยาบ งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ
งั้นแปลว่าเราก็ได้การ์ดกระต่ายครบหกใบแถมได้ถุงมือทำดีกับผ้าปิดวาจามาเพิ่มด้วยสิขอรับสุดยอดไปเลย
ถูกต้องแล้ว ภารกิจด่านสัมมาวาจาและสัมมากัมมันตะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
งั้นข้าก็ต้องได้รางวัลกระต่ายทองคำด้วยสิท่านหัวหน้าเกาะไม่โกหกข้าใช่ไหม
ข้าจัดของรางวัลที่เหมาะสมกับผู้ชนะมาให้แล้วล่ะ
มาแล้วเค้กกระต่ายทองคำข้ากับเข็มทองช่วยกันทำเองแหละนี่ทองคำจริงด้วยนะกินได้อร่อยด้วย
อืม อืม
เย้ยกระต่ายทองคำแบบกินได้เหรอข้าเพิ่งเคยเห็น
จริงด้วยน่าอร่อยจังเลยข้ากินก่อนแล้วนะ
ข้าเป็นพี่นะต้องข้าก่อนตั้งหาก
เฮ้ย เฮ้ยข้าก่อนข้าก่อน
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อืม อืม อืม ตอนนี้เราได้การ์ดพลังมรรคมาสี่ใบแล้ว ก็คือสัมมาทิฏฐิมองเห็นตามความเป็นจริงสัมมาสังกัปปะคิดในทางที่ไม่โลภไม่โกรธและไม่เบียดเบียนสัมมาวาจาการงดเว้นจากการพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อสัมมากัมมันตะการงดเว้นจากการกระทำที่ไม่ดีทางกายแล้วอีกสี่ใบจะได้มายังไงล่ะเนี่ย
นั่นสิท่านหัวหน้าเกาะยังไม่เห็นมอบหมายภารกิจอะไรเลย
ดูท่าทางพวกเจ้าจะไม่ชอบอยู่เฉยๆนะอยากทำภารกิจแล้วล่ะสิ
อยาก
อยากขอรับ
อยากขอรับ
เจ้าค่ะ
แต่ภารกิจนี้ข้าเลือกไว้แล้วว่าจะให้ใครเป็นคนทำ
เอ๊ะใครเหรอขอรับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ฮะ
ฮะอ๋ออ๋อ
เฮ้ย
กัน
เอ๊ะจริงเหรอเจ้าคะดีใจจังเลยได้ผจญภัยแล้ว
โห
โห
ยอดเลยอ่ะ
ยอดเลย
ภารกิจนี้ข้าจะให้เข็มทองไปกับเจ้าด้วยกติกาของภารกิจนี้ก็คือ ค้นหาวิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดถ้าเจ้าหาเจอการ์ดพลังมรรคจะปรากฏขึ้นเองเจ้ามีเวลาสามสิบนาทีเริ่มได้
เว้ยเริ่มเลยเหรอเจ้าคะเข็มทองรีบไปกันเร็ว
อืมไปกัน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 
ฮะ ฮะ อืม
กันจะวิ่งไปวิ่งมาอีกนานไหมเนี่ยข้าเวียนหัว
ยังไม่ชินอีกเหรอเจ้าปัน
ท่านลุงเจ้าคะข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าค่ะ
เจ้านี่เองจะถามอะไรก็ว่ามาสิ
วิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดคืออะไรหรอเจ้าคะ
อืมวิธีใช้ชีวิตที่ดีที่สุดงั้นเหรอ ไม่มีหรอกก็ต้องลำบากต้องเหนื่อยกันทั้งนั้นถ้าอยากได้เงินไวๆเยอะๆก็ต้องโกงเขาเหมือนสมัยก่อนที่ข้าเคยโกงตาช่างนั่นแหละ
แต่ตอนนี้ท่านลุงก็ไม่ได้โกงตาช่างแล้วนี่เจ้าคะ
ใช่แล้วเพราะการโกงมีแต่จะทำให้เสียความไว้ใจจากลูกค้าการขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจตั้งหากที่ทำให้ลูกค้าอยากมาซื้อของกับเราไปนานๆอาจไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็มีความสุขใจ
ข้าว่าการใช้ชีวิตของท่านลุงน่ะดีที่สุดแล้วล่ะจริงๆนะได้กินมะม่วงอร่อยๆทุกวันเลยด้วย
เข็มทองยังจะมาล้อเล่นอีก
<laughs> ถ้าให้ข้าเลือกข้าก็ว่าวิธีใช้ชีวิตของข้านี่แหละดีที่สุด
ขอบคุณเจ้าค่ะท่านลุงข้าไปหาวิธีการอื่นๆต่อก่อนนะเจ้าค่ะไปการเข็มทองไป ที่นี่จะมีวิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดไหมนะ
ลองไปดูร้านนั้นไหมขายปลาตัวโตโตกว่าร้านไหนๆเลย
แปลว่าต้องมีอะไรดีๆไปดูกันเถอะ
ว่าไงจ๊ะรับปลากี่ตัวดี
เออข้าไม่ได้มาซื้อปลาเจ้าค่ะแต่ข้ามีเรื่องอยากถาม
อ่ะจะถามเรื่องอะไรล่ะ
วิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดคืออะไรหรอเจ้าคะ
ตอบแบบมั่นใจสุดๆก็ต้องวิธีการขายเค้กปลาของข้าได้ยังไงล่ะ
เค้กปลาเป็นยังไงเหรอเจ้าคะ
ดูเผินๆปลาร้านข้าเหมือนปลาจริงๆสดจากทะเลแต่จริงๆแล้วมันคือขนมเค้กรูปปลาสอดไส้ครีมต่างหากอ่ะลองดูสิจ๊ะตัวนี้ข้าให้ชิมฟรี
<laughs>
อร่อยที่สุดในโลกเลย <laughs> ใครได้ลองชิมมันต้องติดใจยกให้เป็นของอร่อยประจำเมืองกันทุกคนเลยนะเพราะฉะนั้นวิธีของข้านี่แหละที่ดีที่สุดในเมืองนี้ข้าเห็นด้วยข้าเห็นด้วย
ขอบคุณมากเจ้าค่ะไว้ข้าจะมาอุดหนุนนะเจ้าค่ะเข็มทองรีบไปกันต่อเร็ว
ไปเลย
หลังจากนั้นกันกับเข็มทองก็ได้ไปพูดคุยเรื่องวิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดกับอีกหลายคนอย่างการตั้งใจเรียนของสุดแสบและแสนแสบหรือช่างทาสีที่ช่วยให้บ้านเรือนดูสวยสดใสเหมือนใหม่ตลอดเวลายังมีนักมายากลที่สร้างความบันเทิงให้ชาวบ้านได้มีความสุขแล้วก็หมอพยาบาลที่คอยดูแลรักษาคนป่วยด้วยความเมตตา
เฮ้ย พวกเราไปถามมาหลายคนแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าวิธีการไหนดีที่สุด
อืม นั่นสิ ทุกคนก็บอกว่าวิธีของตัวเองดีทั้งนั้น มีข้อดีกันคนละแบบเลย
โอ๊ย ใกล้หมดเวลาแล้วด้วยอ่ะ ข้ายังหาวิธีที่ดีที่สุดไม่ได้เลย ทำไงดี ทำไงดี
กันจะตามหาวิธีการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดได้หรือไม่ โปรดติดตามในตอนต่อไป
ในตอนต่อไปพวกศิลาต้องเจอภารกิจที่น่าหวาดเสียวสุดๆ เรื่องราวจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนต้องติดตามกันนะครับ
มีปัญหา มากมายนัก อยากหยุดแล้วสุดลงทั้งกาย จดจำไว้ บอกตัวเอง ตัวเรานั้นคือที่พึ่งของเราเอง หายใจลึกๆแล้วบอกตัวเรา หายใจออกแล้วก็บอกใจเรา ขอเพียงใจนั้นไม่หวั่น ที่จะไขว่คว้าให้ได้ให้จำไว้คำหนึ่งโอ้โห เย้ สู้สิอย่าท้อต้องไม่ท้อจะควักน้ำกำแพงกันลุยไปให้ไว้มุ่งหน้าต่อไป ล้มก็ต้องลุกลุกขึ้นสู้สู้ให้รู้เราทำได้ทำดีเท่านั้นตามมรรคของเรา อัสดางคิกมัก อัสดางคิกมัก อัสดางคิกมัก